กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวนะครับผมยังอยู่กับพี่จันนะครับพี่จันเขาแนะนำให้ผมนะฮะได้รู้จักกับอีกหนึ่งพืชนะครับซึ่งเป็นพืชที่สามารถสร้างรายได้ได้ดีพอสมควรเลยทีเดียว
ครับ
ด้วยราคาของเขานะครับเขาจำหน่ายกันโลละสามร้อยโดยประมาณ
ครับ
นะฮะนี่อยู่ตรงหน้าเรานี่เองครับคุณผู้ชมครับนี่คือชมจันทร์
ครับ
นะครับทีนี้ชมจันทร์นี่เขานำไปบริโภคอย่างไรบ้างครับ
คือเอาไปไปผัดฮะไปผัดรับประทานเป็นอาหารนะครับ
อืม อืม
คือผัดกับน้ำมันหอยหรือน้ำมันพืชอะไรก็แล้วแต่นะครับรสชาติอร่อย
ครับ
แล้วก็เป็น
อืม
เป็นที่ติดตลาดในร้านอาหารมากนะครับ
ครับ
พืชผักชนิดนี้ผมจำหน่ายอยู่ที่เป็นแพ็คแพ็คหนึ่งประมาณขีดหนึ่งนะครับแล้วสามสิบบาทนะครับ
อืม
สาเหตุที่เป็นแพงก็คือหนึ่งเป็นผักที่ปลอดสารด้วยนะครับเพราะว่าคำว่าผักปลอดสารเนี่ยราคาสูงแต่ก็ยังมีผู้บริโภคและอีกอย่างหนึ่งร้านอาหารที่อยู่ในเขตบ้านผมเนี่ยจะมา รับซื้อเป็นประจำนะครับเพราะว่าคนที่เข้ามาเที่ยวมาสั่งอาหารที่ร้านอาหารเนี่ยเขาก็จะซื้อผักชนิดนี้ไปผัดไว้กันบริโภคในแนวของผักปลอดสารอยู่แล้วครับ
อืมนะครับคือคือเจ้าของร้านก็ซื้อผักของเราไปแล้วบอกลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าเนี่ยผักที่ผมทำให้คุณทานเนี่ยนะเป็นผักปลอดสารนะ
ครับ ครับ ผักปลอดสาร
นะก็สามารถขายได้ในราคาอีกระดับหนึ่งเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับแล้ววิธีการปลูกล่ะครับผมเห็นว่าต้องมีสร้างเป็นแบบนี้ด้วยคือยังไงฮะ
ก็ วิธีการปลูกก็เราก็ใช้เมล็ดปลูกแล้วก็ทำเรือนโรงคือทำพื้นที่ให้เถาของ ไอ้พืชชนิดนี้เลื้อยนะครับแล้วก็จะมีดอกที่ให้เห็นอยู่นะครับมีดอกลักษณะอย่างเงี้ยเห็นอยู่ตามตามพื้นที่เนี่ยอย่างเนี้ยครับ
ครับ ครับครับ
มันมันจะมีดอกให้เห็นแล้วเราก็เก็บดอกมาเก็บมาแล้วก็มาใส่
อืม
ถาดโฟมแล้วก็ใช้พลาสติกมันๆหุ้มครับ
ครับอย่างการปลูกนี่ยากไหมฮะเราจะเอาพันธุ์มาจากไหนฮะ
พันธุ์นี้ผมได้จากโครงการเนื่องจากพระราชดำริของสมเด็จพระราชินีที่ใน ในเขตจังหวัดราชบุรีของผมนี่เองนะครับผม
อืม
มีโอกาสได้ไปขอสายพันธุ์จากที่ทำการตรงนั้นมา
ครับ
เขาให้มาประมาณสิบกว่าเม็ดแล้วผมก็มาขยายพันธุ์ของผมเอาเอง นะครับ
อืมครับอย่างการปลูกมีวิธีการปลูกยังไงบ้างครับ
วิธีการปลูกก็คือใช้ปุ๋ยหมักรองพื้นข้างล่างแล้วก็เอาเมล็ดใส่ลงไปแล้วก็รดน้ำพองอกก็ปล่อยให้ขึ้นเรือนลงเอ้เซิงขึ้นมาอย่างนี้
แบบนี้นะฮะ
ครับทำเซิงขึ้นมาอย่างนี้
อืม ครับอื ม
เป็นเป็นพืชที่ปลูกง่ายไม่ยากแล้วก็ดูแลง่ายด้วยเพราะไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี
คือปล่อยตามธรรมชาติได้เลย
เพียง ปล่อยธรรมชาติได้เลย
อื
ครับ
มครับมันมันมีฤดูกาลของเขาไหมฮะเราสมควรจะปลูกฤดูไหนหรือสามารถเก็บ
เป็น ปลูกได้ทุกฤดูเลยครับ
อ่า
ครับปลูกได้ทุกฤดูกาลเลย
ครับผมอายุของเขานะฮะกว่าที่เราตั้งแต่เราเริ่มปลูกจนถึงขั้นตอนของการเก็บเกี่ยว
ก็น่าจะอยู่ที่ราวๆสักเดือนเดือนเศษๆนะคือประมาณสี่สิบห้าวันเนี่ยเราเริ่มเก็บเก็บเกี่ยวดอกแล้ว
ครับ อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็นี้ก็เก็บเรื่อยไปนะครับ
อ๋อ
รดน้ำพอมีการแตกแขนงเขาจะมีดอกอยู่ตลอด
ครับ ครับคือตั้งแต่เริ่มปลูกจริงๆแล้วเราเริ่มเก็บผลผลิตคือชุดแรกเนี่ยประมาณสี่สิบห้าวัน
ครับประมาณ
สี่สิบห้าวันนี้ได้ผลผลิตแล้ว
ครับ
ก็เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆแล้วอายุของเขาน่าจะประมาณเจ็ดเดือน
เก็บไปเรื่อยๆครับ
นะฮะแล้วค่อยล้มแล้วก็ปลูกใหม่อีกรอบหนึ่ง
ปลูกใหม่อีกรอบหนึ่ง
นะครับผมนี่น่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะฮะสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะทดลองปลูกนะฮะชมจันทร์ซึ่งสามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวปลูกเองก็เป็นแพ็คก็ถูกนะฮะเอ้ก็คือแบบง่ายๆลงทุนน้อย
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
นะแต่สามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับและในวันนี้ครับบริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทองผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวครับเล็งเห็นความสำคัญของเกษตรกรกลุ่มนี้ครับที่จะลดละเลิกปริมาณการใช้สารเคมีในการทำการเกษตรหันมาทำการเกษตรแบบอินทรีย์ครับวันนี้ครับผมมีนี่ครับปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวมอบให้นะครับแล้วก็สารสกัดชีวภาพนะครับสูตรเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็สูตรป้องกันแมลงนะครับมอบให้ครับเอาเลยครับ
ครับครับครับ ครับครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับเกษตรกรจะยั่งยืนต้องคืนอินทรีย์วัตถุกลับสู่ดินครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด